ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ วิธีการนะครับตรวจเช็คแหวนกระบอกสูบ นะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบเสือสูบลูกสูบแหวนนะครับทุกครั้งนะครับเพื่อนๆเราจะต้องทำการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนนะครับว่าโรงกลึงส่งงานให้เรานะครับ คว้านมากลมไหมคว้านมาฟิตมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงนะครับแหวนที่เราไปซื้อมาหรือว่าแหวนที่มากับ ชุดลูกสูบนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแท้เป็นท้องตลาดนะครับเพื่อนๆแหวนกลมไหมปากแหวนห่างไหมอันนี้เราก็ต้องทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นเลยอันดับแรกนะครับใครชอบฟิตชอบหลวมของลูกสูบแหวนก็นะครับไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆแต่ในส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อนๆ ผม นะครับ จะเอาแบบเอามือจิ้มแล้วไหลลงไปตามนิ้วมือเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเอาแบบลื่นๆนะครับเพื่อนๆถ้านะครับได้ดันลงหรือว่าได้ค้อนเคาะลงได้เอาด้ามไขควงเคาะลงนะครับเพื่อนๆอันนั้นนะครับเวลาใช้งานไปนะครับลูกสูบจะขยายตัวนะครับแล้วก็เครื่อง จะร้อนแล้วก็ลูกสูบจะเบรกจะติดในที่สุดนะครับลูกสูบนะครับไม่ได้กลมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเวลาผมเอา นะครับไฟฉายส่องจะมีแสงลอดด้านข้างเป็นนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆนะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับฝั่งสลัก นะครับฝั่งสลักก้านสูบทั้งสองด้านนั่นแหละนะครับจะมีแสงลอดเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้ามีแสงลอดบนล่างอันนั้นคว้านได้เลยนะครับคว้านใหม่เลยนะครับเพื่อนๆอันนั้นถือว่าเขาขัดมาหลวมนะ อันนี้มีแสงลอดด้านซ้ายด้านขวาก็ นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆเราก็จะทำการ นะครับ ตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของกระบอกสูบแล้วก็แหวนนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงสลักลูกสูบด้วยนะครับ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำการตรวจเช็คสลักลูกสูบก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเคยมีปัญหากิ๊บล็อกหลุดนะครับเพื่อนๆเราใส่กิ๊บล็อกเข้าไปด้านหนึ่งก่อนนะครับด้านใดก็ได้นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใส่กิ๊บล็อกเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ ให้เพื่อนๆใส่กิ๊บล็อกเข้าไปก่อนนะหลังจากที่เราทำการใส่กิ๊บล็อกไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็นะครับเอาสลักมา test ดูก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับการเอาสลักไป test กันกับ ปลายก้านสูบนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อเช็คความลื่นไหลนะครับเช็คนะครับสลักก้านสูบกับลูกสูบนะครับเพื่อนๆเช็คความลื่นไหลนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เช็คแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจเช็คไปแล้วนะครับเพื่อนๆว่าสลักเราก็ปกตินะเข้าลูกสูบก็ลื่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะมานะครับทำการตรวจเช็คร่องของกิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางเคสนะครับสลักก้านสูบนี่แหละนะครับ สลักปลายก้านที่ผมถือเมื่อกี้นะครับ มันยาว นะครับพอมันยาวแล้วนะครับ มันกินพื้นที่ของร่องกิ๊บล็อกนะครับ เวลาใส่กิ๊บล็อกกิ๊บจะไม่ลงร่องนะครับ พอกิ๊บล็อกไม่ลงร่อง ใช้งานไปใช้งานมากิ๊บล็อกหลุด พอกิ๊บล็อกหลุดนะครับ ก็จะไปเสียดสีกันกับกระบอกสูบนะครับ หรือบางเคสนะครับ เคยเจออย่างเว็บแซดเคยเจอสลักลูกสูบ นะครับเคลื่อนตัวออกมามาคลูดกันกับกระบอกสูบนะครับ ถอดเสื้อสูบไม่ได้ต้องกัดตัดก้านทิ้งนะครับ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรใหม่ทั้งหมดเลยก็ยังเคยเจอรถ2จังหวะนะครับกิ๊บล็อกหลุดนะครับ สลักวิ่งไปเข้าสู่ช่อง port ID นะครับเพื่อนๆงานเข้าเลยนะครับ ลูกเบรกเสื้อแตกก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสลัก นะครับ ถ้าสลักลูกสูบสลักตัวไหนยาวนะครับ เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับ เจียสลักออกนิดนึงนะครับ เอาพอที่จะใส่ กิ๊บล็อกลงไปในร่องได้ไม่ติดไม่ขัดนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเราก็เอาแค่นั้นนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับต่อไป นะครับ เราจะไปทำการตรวจเช็คแหวนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูแหวนนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูปัญหาที่เคยเจอนะครับ ก็คือ แหวนกับกระบอกสูบนะครับ เพื่อนๆไม่สนิทกันนะครับ แหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกันนะครับ อย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นคันนี้นะครับ น่าจะเป็นโซนิกกับเวฟ125นะที่ไปทำเครื่องมาจากที่อื่นแล้วนะครับทำเสร็จควันก็ไหลเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทำเครื่องไปแล้วควันไหลเพราะว่าแหวนกับกระบอกสูบนะครับ ไม่กลมจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับขัด เขาอาจจะขัดมาไม่กลมคว้านไม่หมดรอยอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เลยทำให้มีแสงลอดบริเวณนะครับขอบแหวนกับกระบอกสูบนะครับ เราจะใช้ไฟฉายส่องแล้วก็เอียงดูแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ทีนี้เรานะครับ ก็เข้ามาสู่ของขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับ เสื้อสูบลูกสูบแหวนที่เราไปทำการคว้านมานะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะเช็คเหมือนอย่างในคลิปนะครับ หัวกลางแล้วก็ท้ายปลอกสูบนะครับเพื่อนๆนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแหวนอัดตัวบนนะครับ แหวนอัดตัวบนนะ แหวนอัดตัวบนจะต้องไม่มีแสงลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ หัวยันท้ายกระบอกสูบเลยนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นก็เอาตั้งแต่ครึ่งหนึ่งมายันหัวลูกสูบนะครับ จะต้องไม่มีแสงลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนแหวนตัวที่2ก็ยังคงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าแหวนตัวที่2มีแสงลอดนิดหน่อยได้ก็นะครับ ถือว่ารับได้เพราะว่าแหวนตัวบนมันสนิทกันอยู่นะครับ มันจะกวาดน้ำมันเครื่องลงได้หมดก่อนที่จะไหลเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับในการที่เราตรวจเช็คลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ผมเคยเจอนะครับเพื่อนๆแหวนตัวบนนะครับ สนิทกันดี นะครับ แต่ว่าแหวนตัวที่2นะครับตรงบริเวณปากแหวนนะครับหักเข้ามาข้างในนะครับทำให้เกิดช่องว่างนะครับเกิดแสงลอดก็เคยเจอนะครับรวมไปจนถึง แหวนที่นะครับก็เขาให้เรามานะครับมันแบนมันกว้างไม่เท่ากันบางที่กว้างบางที่แคบนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการมีแสงลอดนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆนะครับทำการตรวจเช็คถ้าประกอบเข้าไปแล้วนะครับแหวนเป็นรอยจะไม่สามารถส่งเคลมได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้ากระบอกสูบดูแล้วนะครับเขาขัดมาไม่กลมก็เอาไปขัดอีกหนึ่งรอบนะครับหรือไม่ก็ คว้านใหม่ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็แล้วแต่หน้างานนะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับเพื่อนๆผมเคยเจอนะครับเพื่อนๆงานแก้ นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นภาพนิ่งเมื่อกี้รวมไปจนถึงนะครับ ปากแหวนมันหักงอเข้ามาข้างในนะครับทำให้บริเวณปากแหวนไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบนะครับ อันนี้ก็นะครับเคยเจอมานะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมาผิดพลาดอย่างผมนะครับก็เลยทำคลิปมาแนะนำนะครับค่อนข้างจะบ่อยเลยกับสำหรับวิธีการวัดปากแหวนภายในกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆแหวนลูกสูบที่คว้านมาใหม่ถ้าอยู่ภายในกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆก็จะค่าก็จะอยู่ประมาณ 0.02 ถึง 0.05 มิลลิเมตรนะครับระยะห่างของปากแหวนนะเท่าที่ไปคว้านมาประจำก็จะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในคลิปนี้ก็เอาเพียงวิธีการตรวจเช็คนะครับมาฝากเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับก็จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการประกอบ ลูกสูบแหวนนะครับแหวนตัวใดอยู่บนแหวนตัวไหนอยู่ล่างนะครับแล้วก็นะครับอักษรที่กำกับมาหมายถึงอะไรใส่ยังไงนะครับ